จอแล้ว
ฮัลโหล
กูเห็นแล้ว
อ๋อ ลืม กูกดตัวเลขแม่งซ่อนไว้อยู่นี่หว่า มีหน้าแม่งไม่ขึ้น <laughs> โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะฮะ จาก part ที่แล้วที่เราเก็บกุญแจได้นะฮะ มันให้กลับมาทางเดิมแล้วไปเปิดประตูไหนไม่รู้นะฮะ โอเค
โอ้โหเสียงมึงยังกับ auto-tune ว่ะ
<laughs> แม่งก็เด้งมาเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเห็นจอค้างอ่ะ
งืมไม่เป็นไร ถึงไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะ
โอ้โหปอดแหกขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
โอเคเพื่อนกูแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> แค่เกมผีมึงต้องหาคนคุยด้วยเนี่ย
มันอยู่ไม่ได้จริง
อ๋อปอดแหกครับเออเขาไม่กล้า cast เกมผีคนเดียว ต้องเข้าใจหน่อยเพราะว่าเขาโดนอะไรมาเยอะ
ๆ นี่สวิสโอเพน มันอยู่ไม่ได้นะฮะ กูจะเป็น Slender Slayer
อืม เออมึง Slender Slayer อะไรอะมึงมึงขจัดความกลัวกับผีที่มึงเจอบนหน้าจอก่อนเถอะ <laughs> ก่อนไป Slender Slayer อะไรของมึงเนี่ยเออ
เดี๋ยวต้องก้มหน้าเดิน นะ เก็บ
ก้มหน้าเดินอะไรกูยังเห็นหน้าจอแบบมืดๆอยู่เลย
เหมือนเดิม หนึ่งสามห้า ไม่เป็นไร ไม่เห็นไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เกี่ยง
ไม่ได้ครับเออเดี๋ยวผมเห็นว่าสถานการณ์คุณตอนนี้คุณจะเจออะไรบ้างไงเดี๋ยวคุณจะเหงา
กำ
เพื่อนไม่ทิ้งกัน
แม่งวิ่งแม่งวิ่งแป๊บเดียวเหนื่อย
นี่
โถเอ๋ย หนึ่งสามห้า
ขายออฟเฟียชัดๆมีแบบเดียวเนี่ย
เหมือนเดิม โห เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอโจ้ด้วยนะ
เหมือนเดิมอะไรอ่ะมึงเล่นมึงดูโฆษณามากไปเปล่า
ก็เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย ฮะ เก็บกุญ
โอ้เหมือนเดิมเลยกูชอบกินเล
เก็บกุญแจเสร็จแล้วก็ให้กลับไปที่เดิมนะฮะ เอ๊ะ เฮ้ย ชะลอยพลังงานกำลังมานั่นไง
อืม
นั่นไง นั่นไง
เฮ้ยแบงค์แบงค์
ตามหลังฮะ
แบงค์
มีอะไร
ผมไม่เข้าใจนะว่าคุณเอาแรงกล้ามาจากไหนนะครับคุณสามารถเล่นเกมผีได้แต่ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นหรอกนะแต่คุณก็ cast ดีจังไอ้เกมอย่างเงี้ย
เฮ้ย มันอยู่ไม่ได้ไงเออ
แล้วพอจะ cast นะคุณต้องแบบหาเพื่อนร่วม cast เพราะคุณกลัว
อืม เจอทางออก โอเค เจอทางออกแล้ว
ทางออกเหรอ
มันอยู่ไม่ได้นะ
เออแบงก์ก็มีทางออกด้วยสำหรับเกมพวกผีๆอ่ะ
ทำไม exit เลยใช่ปะ
เออ exit ไงเออมึงก็จบเกมแล้วเว้ยจริง
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องไว้ story mode นะ
ๆ
เห็นเขามี เห็นมีคน spoil บอกว่าตอนจบได้ยิง Slender Man อีผอมนี่ด้วยนะฮะ ก็เลย
อ๋อสแปม
เออ ก็เลยอยากจะมาลองเล่นดูสักนิดหนึ่ง
อืม <laughs> นิดนึง
นิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็รอไปสาม part แล้วนะ
ไอ้ข่าวว่าแตกไปหาพัดแรกอะ
เฮ้ย อันนั้นไม่ใช่ มีคนเข้ามาในสกายแล้วมันก็มากรีดอัดนะ เออ
<laughs> ผมว่าไม่ใช่นะตั้งแต่สกายเขานั้นแหละ
ต้องต้องโทษไอ้มิว
<laughs> อีมงไอมิวอะไรมึงกรีดเต็ม
อะไรเนี่ย ไอ้นี่ something heavy break it <gasps>
ที่เลยอะ
จอกู
เออที่จริงอ่ะผมก็อยากช่วยอยู่นะในการบอกจุดต่างๆนะแต่ผมเป็นจอมืด
หนวด
ผมไม่เห็นอะไรเลยเลยช่วยอะไรไม่ได้มาก
หนวดกุ้ง ม้าอะไรเนี่ย ม้าทางไฟ <laughs> แล้วทำไมจอกูมันซ่าๆอือหือกูรู้ละ
อ๋อจอซ่าซ่าก็ใช้นี่ดิเสาสัญญาณสิใช้หนวดกุ้งทำไม
จอซ่าแบบซี่
เออแบงค์ แบงค์ก็เลิกใช้หนวดกุ้งสิไปหันไปใช้แบบพวกเออจานดาวเทียมเนี้ยเออมันจะได้ไม่ซ่า
เฮ้ยตอนแรกกูก็ใช้จานดาวเทียมนะเว้ยแต่พอไอ้โยงมาปุ๊บนี่กู กลับกลายเป็นใช้หนวดกุ้งเยี่ยมเข้ามาในบ้านได้แล้ว อะไรเนี่ย The door is locked อืม เฮ้ยโอ้โหหล่อดีเหมือนกันนี่วะ <laughs> อะไรเนี่ยกระดาษแดก
อ่ะมึงแดกกระดาษ จะฮะ
อะไรเนี่ยเด็ก มองกูอย่างนั้นเฮ้ย อย่ามองอย่ามอง
ทำไมมึงแดกกระดาษวะ
อืมเข้าสำรวจต้องสำรวจนะฮะ
ไม่เคย
ก็อะไรเนี่ย found the house hand กุญแจอะไรวะ hour hand งืมไปไหนดี ห้องนี้โอเค
ไป
เฮ้ย what the hell that sound เมื่อกี้เสียงอะไรเนี่ย อะ ชิบหายแล้วกระจกแตก Window is broken เอิ่มอืม อะไรเนี่ยประตูนี้ ประตูอะไร ห้องอะไรเนี่ย ซี ดี อย่าบอกว่ามึงเปิด ซี ดี ได้เงิบ ถึงเปิดได้กูก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วครับเออจริงๆอ่าอะ Basement Locket กูได้สองอย่างนี้มาก็ต้องไปไขนู่นอีกสินะเฮ้ยอืม ตอนนี้มันก็ยังไม่เซฟให้กูเลย เฮ้ยไอโยงนี่ก็ตามจัง เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่างเงียบสิครับ
<laughs> ผมกำลังทำบรรยากาศให้คุณหลอนๆไงมันจะได้เข้ากับบรรยากาศเกมจริงๆ
โอ้ยนี้เกมมันไม่มีความหลอนนะจริงๆเออ พอกูปิดเสียงไว้
ไม่มีความหลอนแต่มันก็กรี๊ดนะ
<laughs> กูปิดเสียงไว้นี่ขนาดกู
กรี๊ดลั่น กรี๊ดลั่น
นี่ขนาด นี่ขนาดกูปิดเสียงแล้วเนี่ย ห่าน
โอ้อย่าปิดเสียงสิ
ถ้าถ้าเกิดกูไม่ปิดเสียงนี่ไม่จะขนาดไหนวะ
<laughs> อาจจะเหมือนตอนเจอ Facebook ก็ได้นะเว้ย
อู้อู้
ที่มึงแทบล้มอ่ะ
อ้า แดกไปแล้ว เออแดก เดี๋ยวลองเย็ดดิมันจะไปโผล่ตรงไหน ฮะมึงจะไปโผล่ตรงไหนครับ อ่า progress save โอเคที่เดิมนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอ้ยแบงค์กูแท็กให้นะแบงค์
แท็กอะไรวะ
เออกูแท็กให้
แท็กห้าเลยวะ
เออกูแท็กให้จริง
เก็บ แท็กอะไรวะ
ๆกูบอกอะไรกูแท็กให้
งืม เก็บ โอเค เออแล้วก็ต้องลงไปที่เดิม
ผมใจดีผมแท็กให้
โอเคไปที่เดิม
ก่อนที่น้ำตาจะไหล
งืม
อ้าวก็มึงบอกอยากได้บรรยากาศไม่ใช่เหรอให้มันแบบเสียงดังๆไง
slender <laughs>
อืม
พี่ตูดบอดี้สลัม
บอดี้สลัม คอนเสิร์ตนั่งเงียน <laughs> คอนเสิร์ตนั่งเงียน
ไลอินคัม
กรุณาดูหนัง เอ วี มาก่อนคอนเสิร์ตนะครับจะได้นั่งเงียนกัน
เฮ้ยประตูนี้เปล่าประตูนี้เปล่าใช่ปะ
ประตูไหนประตูบ้านนะครับ
โอ้ไม่ใช่อีก อือหือ
อืม ในประตูบ้าน
มาตุ๋ยอยู่แล้วมาตุ๋ยอยู่แล้ว
เออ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 แบงค์
ฮะ
เออน่าเสียใจด้วยนะที่นายกำลังจะโดนขุดทองแล้ว ผมต้องแสดงความเสียใจด้วย
แดกกูอีกแล้ว มึงแดกกูอีกแล้วสองรอบนะ หลายครั้งด้วยกัน
โดยสาโรจน์ใช่ไหม
หลายครั้งด้วยกัน งืม ไม่เป็นไรไม่ย่อท้อตานี้ถ้าเกิดกูตายอีกนี่กูเลิกอัดเลิกอัดแล้วเนี่ย
เอา <laughs> แค่ที่มึงเลิกเลยเหรอ่ะ
กูตายมาสองรอบแล้วผ่านนี้ แล้วกูวิ่งไปไหนวะเนี่ย
เอาสปินไลท์ลาว
งืม แดก
เออ
ต้องลองเอ่อหาเปิดประตูนี้ให้หมด นะ มีประตูหาอะไรในบ้านนี้เปิดมันให้หมดอ่ะเออจริงๆเดี๋ยวไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแบงค์กลัวเออหาเพลงปลุกใจให้นะเว้ย
ถูกใจแล้ววะ
จริงๆเพลงจะเป็นเพลงปลุกใจสำหรับนายโดยเฉพาะเลย
เพลงอะไรวะ
ผมอุตส่าห์ไปค้นมาเพื่อร้องให้นายโดยเฉพาะ
อะไรวะ
ไปไป ไปลงนรกซะเถอะไอ้แบงค์
งืม อะไรเนี่ยนาฬิกา
เออไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันบอก something has unlocked เยี่ยมห้องนี้เข้าได้แล้วอะ อะไรขวา ขวาร้ายซ้ายนรกไปทางไหนทางซ้ายก่อนแล้วกัน
เออขวาร้ายซ้ายดีนะเว้ยกูเลยต้องให้เลือกทางซ้ายก่อนเว้ย
ขวาร้ายซ้ายนรก
เอ้ยของกูเหรอเออขวามันก็ดีนะเว้ยซ้ายมันก็ร้ายหน่อยหน่อยนึงเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเออเมื่อกี้ตัวหนังสืออะไรวะ
เออ
งืมมึงอย่าทำให้กูหลอนดิเออ
เอาหลอนจริงเหรอ
อะไรเนี่ย
เอ้ยโอ้โหไม่ได้เลยต้อง
เยี่ยม Found the hammer โอเคกูรู้แล้วกูต้องทำยังไงต่อ
หลอนก่อน
เจอค้อนอย่างนี้แล้ว
เพลงหลอนหลอนเพลงหลอน
มึงอย่าโผล่มาเลยโผล่มาตอนนี้นี่กูไม่มีทางหนีนะเว้ย เอออู้อู้ อู้
อุ้ยแบงค์ตายเหรอโอ้โหถ้าแบงค์ตายต้องมี
ยัง
music
โอ้ยจอจอจอซ่าจอซ่า ต้องก้มหน้าต้องก้มหน้าเออเยี่ยมยังเงยยังเงย
ดี ดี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 
เอวิ่งสิเอวิ่ง
ดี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  ดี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 
มึงพอเลยครับ
ดี
นะ เอวิ่งเอวิ่ง
เพลงปลุกใจไง
เอวิ่งสิเอวิ่ง
เอว
ทุบ
วิ่งอะไรวะ
เออทุบ เยี่ยม
เออคือมึงเข้าใจคน ความรู้สึกของคนที่ไม่เห็นจอที่มึงเล่นป่ะอารมณ์เลยไม่ร่วม
อือหืองืมไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ
เออ ผม
<laughs> ผมไม่ถือ
มึงจะกลัวขนาดนั้นเหรอวะแบงค์
ผมไม่ถือ
เออ
จริงๆ
โอ้ย อย่างนี้มันก็ต้องร้องเพลงกล่อม
แล้วมันให้กูมาหาอะไรเนี่ย คัตเตอร์เลื่อยแดกไม่ได้อีก งืม ขวาน นี่ก็ซ่าจังเลยหนวดกุ้ง เห็นเนี่ย เขาไฮเทค ไฮเทค อือจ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 อ เอวิ่งสิเอวิ่ง ทำไมมึงวิ่งสองก้าวปุ๊บมึงหยุดเหรอ
เอ้ยเงียบเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ยกูอ่านกูกำลังอ่านของเพจจัดหนักอยู่
อะ
กูกูอ่านอยู่
งืม ตายแล้วพอเลิก